ขวาพี่แอดระวังขวาขวาสุดเลย
อ้าวเฮ้ยพีชีพเพื่อชาติ
ลูกกระสุนแม่งมาจากไหนไม่รู้ระเบิดอันหน้ากูเลย อย่างนี้มันต้องยอม
โอ้ย
โอ้ยเนเนเน
นั่นไงโดนหลอ
ว่าแล้ว
บาเล็ก
เฮ้ยแม่งแหลกเออเฮ้ยชิบหาย
เอ้ย
อย่าเพิ่งยิงกูแหลก
หลังหลังหลัง
แหลกแบบเออเออ
ยังแหลกนี่แหละ
ไอ้มาเลยเมื่อกี้
เห็นกูแหลกละ
เอาหน้า
วิ่งสุดแรงแม่งเหมือนสโลว์
ฮัลโหล
โอ้โหระเบิดสูงครับ
จะตายเยอะนะ
เฮ้ยใจเย็น
พี่อาร์ตพี่มีโอ๊ต
ไม่ตายเว้ย
มีทีม
ยิงไอโอ๊ตแม่งไม่ตาย
เลิศช็อต
โอ้โห
จากนี้วะ
ช่างกล้าพูด
ใครเป็นหัวห้องเปิดห้องให้เราเลย
โอ๊ต
อาร์ตเครียดเลยครับอาร์ต เฮ้ยคิดแน่เป็นกู
ตายเยอะอะ